ท่านด้วยวันนี้แล้วก็จะมาแกล้งน้องชายนะคะ น้องชายก็กำลังจะ อันนี้คือจุดเกิดอะ ก็ขอแป๊บ แกล้งเป็น202แล้วก็แกล้งเดี๋ยวขอหนีแป๊บ อันนั้นมันจุดเกิดลืมไปลืมบอก เดี๋ยวน้องชายจะมาเข้าด่านก็ แกล้งไปก่อน อุ้ยมาแล้วมาแล้วดูดิ โอเคแล้วก็ ต้อง
ตรงไหนอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ
อุ้ยเสียง เฮ้ย โอ้ยก็
กดนี่ก่อน
พระเจ้าชม
กดนี่ก่อน
พระเจ้าชมเพื่อนกำลังจะอัดคลิปเอ้ยน้องดิน้องชายอ่ะ น้องชายกำลังจะอัดคลิปอ่ะ
สวัสดีครับกับผม ครับวันนี้อยู่กับผมครับผมก็จะเอาชีวิตรอดคนเดียว
โอ้ย น่าจะดูสิ่งเรียบร้อย เรียบร้อยมากเลย
ปกตินะครับคุณ
ก็ แล้วก็อย่าเพิ่งนะ ก็ต้องขอเอา โหมดนี่ก่อนนะโหมด Survival ขอที่ชมไปดูน้องก่อน ขอดูก่อนต้องแอบจ้องมองจ้องน้องอุ้ยเดี๋ยวย่อก่อนเดี๋ยวนอนเนี่ย โอ้ย
พี่จูน้อย
โอ้ยน่าจะโฆษณาท่านผู้ชม
เอ้ย
โฆษณานะเพื่อน โฆษณาน้องญาติพี่น้อง อันนี้มันให้โหลดในอันนั้นไม่ใช่เหรอ ประมาณนี้
เฮ้ยได้ไงสี
ก็ ให้เพื่อนติดบั๊กไป ก่อน
การอะไรมาสร้างบ้าน
ก็กดเข้าเว็บแล้วนะ
ต้องการ
เอ้ยเดี๋ยวเข้าเกมดิเอ้ยเดี๋ยว โอเคเข้าใหม่ <laughs> มันมือถือนะ
ลืม
มีแอปนะ ไม่มีไมค์ครับไหลไหม ไม่เอาไม่
อ่ะ
มันเป็นกำลังติดตั้งนานวะ ว่ากูไม่เล่น เพราะ รู้นะตอนนี้เพื่อนเอ้ยน้องชายเอ้ย
โอเค
ติดบั๊ก
ต่อเลยครับ
ก็ย่อแบบย่อดูน้องว่าทำอะไร เหมือนว่าเขาจะตัดไม้อยู่เลยนะ โอ้โห ดาบพิฆาตอสูรนี่ว่า โอ้โห ดูสิ skin กิยูด้วย แล้วก็จะเป็น skin ผู้หญิง เฮ้ย เดี๋ยวเห็น เดี๋ยว นู่นดิอ้าวน้องกำลังข้าววัวอุ้ยเดี๋ยวน้อง อุ้ยตอนนี้ ขอขึ้นแป๊บ
ตาย
เฮ้ย ตอนนี้อัดอยู่เลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
ตอนนี้แล้วก็อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
เอาขวานมาด้วย
ขอโทษด้วยนะในการรับชม
เอาขาด้วย
เออ
ทำได้เลย
ก็ ยังนะ
อ้าว
โอเคตอนนี้ก็ เอ้ยเพื่อนมุสนะ เฮ้ยว่าจะเจ้า เฮ้ย แล้วก็ ไปแกล้งว่า ก็ไม่ค่อยถนัดในการแกล้ง เพื่อนอย่าเพิ่งมานะ ไปก่อน ไม่ให้รู้ เอ้ยถวยมาม่า
ต่อกันเลยครับ ต่อกันเลย
โฆษณา ต่อไปนะโอ้ โอ้ โอ้
ต่อ
รีบวิ่งหนีพระชมก็
ตัวค้าผมหาย
ตอน ขโมยตุ๊กตาแน่ไง
ต่อครับ เก็บตัวครับไว้ เดี๋ยวมันหายไม่ได้ตัวครับ
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อน
ฮะ
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าตัวคาบหายเหรอ
ตัวครับหาย
มันหายไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
สงสัยมันบักนะ
มันน่าจะบั๊ก
เก็บบักเก็บบัก
เอาหินบั๊กหินบั๊กหินหาย
เฮียบัก กี่นาทีนะมันจะชม ได้ปรับไปกี่นาทีอ่ะ ก็อยากแกล้งไปหนึ่งครั้งแล้วอ่ะ มันจะชมได้เพื่อน
ต่อ
ต่อ โอ้ยเพื่อนไปกลับไปเลยก่อนเพื่อนโฆษณา ก็ขอให้เป็น EP 2แล้วกันนะ
จะมี EP 2ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ให้ชม
แต่ไม่รู้ว่ามี EP 3ไหม เดี๋ยวขอไปฆ่าหมู จะไม่สนใจ
ก็ ขอ อินฟินิตี้202ก็ขอตัวลาไปก่อนนะวิเล็ก